เพื่อจะได้แต่งงานกับแฟนตัวเองคุณจะยอมโกหกพ่อแม่ไหม
ถ้าครอบครัวมันเนี่ยไม่ให้ค่าสินสอด500,000งานนี้ก็ไม่ต้องแต่ง ไปกลับบ้าน
แอร์
ครอบครัวมันเหลี่ยมจริง นี่ถ้าไอ้แอร์มันแต่งงานกับไอ้แพท รับรองต้องมีปัญหากับครอบครัวนี้แน่ๆ
แพท แอร์ว่ารอบนี้พ่อเขาไม่ยอมแน่ๆ
ที่รักไม่ต้องห่วงนะ ผมมีวิธี
คุณลุงครับเทนเนี่ยมีทั้งบ้านทั้งรถนะครับถ้าแอร์ได้แต่งงานเนี่ยสบายแน่นอน
ลุงก็ว่างั้นนะ
นี่เขาซื้อของฝากมาเต็มเลยนะครับเนี่ย
ขอบใจมากเลยนะครับ เอ๊ะ นี่แกพาไอ้นี่เข้ามาทำไม
พ่อคะ หนูท้องอะค่ะ
ฮะ นี่แกพูดบ้าอะไรของแก
เด็กสองคนก็มีลูกด้วยกันละค่าสินสอด
ค่าสินสอดเนี่ยเราค่อยคุยกันทีหลังก็ได้
คุยอะไรอีกท้องก็ท้องแล้วยังจะมาอะไรกับค่าสินสอดอีกรีบแต่งงานกันได้แล้วรอให้ท้องโตกว่านี้คนอื่นเขาจะหัวเราะเอา
นี่ กว่าลูกสาวฉันจะโตเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะ นี่มันผิดที่ลูกชายคุณมากกว่า
พูดอะไรให้ระวังปากหน่อยลูกสาวคุณไม่ผิดงั้นเหรอ
นี่แกจะพูดอะไรเนี่ยพูดใหม่อีกทีเด้
ทำไมฉันพูดอะไรนี่มันก็หลานของฉัน
ฉันไม่ยอมรับไว้ปล่อย
ทำไมฉันหลานของฉันเหมือนกันหลานของฉันหลานของฉัน
ไม่ยอมรับไว้ปล่อย นี่แอร์ นี่แกเอาคนนอกมาหลอกพ่อเหรอ
ลูกสาวคุณใช้เงินลูกชายฉันไปทั้งหมด 26,000
แม่ผมพูดถูก เราไม่เหมาะสมกันหรอก เลิกกันเถอะ
แล้วทีลูกชายคุณฮะเอาตังค์ลูกสาวฉันไปเท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งทิชชู่ห่อหนึ่งเนี่ยมันต้องคิดตังค์ด้วยเหรอ
ทั้งหมดอยู่ในบิลนี้
ได้ 26,000 ใช่ไหม เอาไปเลย 30,000ก็จบกัน อ้าวว่าไง
แล้วว่าไง
ก็ให้แล้วจบกันแน่อ้าวก็ให้หยิบไปแน่นับก่อนแน่
ไปเลยไปเลย ไม่หยิบบ้านฉันใช่
เดี๋ยวหาว่าให้ไม่ครบอีก
กลับไปกลับไปเลยกลับไปเดี๋ยวนี้
แกนับเลยแกนับก่อนเลย
แต่ละแน่มากเลยนะ
แอร์แฟนที่พ่อจะหาให้ลูก อาจจะไม่ใช่คนที่ลูกรักมากที่สุดนะ แต่รับรองเลยว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เอาเปรียบหรือรังแกลูกแน่นอนสองคนเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความมั่นคง
หนูเข้าใจแล้วค่ะพ่อ
คุณลุง สวัสดีครับ แอะ พอดีผมขับรถผ่านมาแล้วเห็นรถคุณจอดอยู่หน้าร้านนะครับแล้วผมก็รู้ว่าร้านนี้มันเผ็ดมากแล้วก็เลยซื้อไอติมมาให้ครับ
<laughs> นั่งกินกันก่อนสิ
เอยไม่เป็นไรดีกว่าครับคุณลุง มื้อนี้ผมจ่ายให้แล้วนะครับกินให้อร่อย
ทำไมต้องจ่ายให้ฉันด้วย
ไม่เป็นไรครับคุณลุงอันนี้ไอติมครับ งั้นขอตัวก่อนนะครับ
คนดีแบบเนี้ย ทำไมลูกถึงไม่ชอบอ่ะ
คุณพ่อครับ อันนี้เป็นค่าสินสอดครับ
เทนนั่งรอพ่อก่อนนะพ่อขอไปคุยธุระก่อน
ได้ครับ แอร์จริงๆนะผมชอบคุณมานานแล้วนะคุณจำผมไม่ได้จริงๆหรอ
เป็นคุณ คุณจะอยากแต่งงานกับคนที่คุณไม่ได้รักไหม พ่อฉันบอกว่าคุณเป็นคนดีมากๆอะ ถ้างั้น เราแต่งงานกันนะ
ได้ครับ คุณ ผมรู้นะที่คุณยอมแต่งงานกับผมเนี่ยเพื่อไม่ให้พ่อคุณเป็นห่วง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ไปก็ได้ ใช่ไหม แต่งตัวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
กระโปรงมันสั้นไปหรือเปล่า
แอร์เสร็จยังอะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ย ใส่กระโปรงสั้นมันดูตลกรู้ปะเนี่ย
ไม่หรอกแอร์ใส่กางเกงซับข้างใน
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยใส่กระโปรงสั้นแบบนี้จะใส่ไปให้ใครดู
สั้นไปหรอ
นี่ถ้าเกิดว่าระหว่างดูหนังแล้วหนาวเนี่ย ก็เอาเสื้อนี่คลุมไว้นะ
หลังแต่งงานเขาเคารพความคิดของฉันมาก และเราก็ต่างเคารพซึ่งกันและกัน
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
รองเท้ามันกัดอ่ะเป็นแผลเลยอ่ะ
นี่ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าใส่ส้นสูงออกมา
แอร์ไม่รู้ว่ารองเท้ามันจะกัดขนาดเนี้ย
เออ งั้นก็ทนไปแล้วกัน
นั่นเนี่ยเหรอ
เทน กัดรองเท้าทำไมอ่ะ
อ๋อก็แม่เทนเคยบอกไว้ว่าถ้ารองเท้ามันกัดเนี่ยเราก็ต้องกัดมันก่อนไง เทนต้มโจ๊กไว้ให้แล้วนะหิวก็ไปกินได้
โอ้ดิยิงดิเอา เออ
แพทริก แอร์ปวดท้องอ่ะไปต้มโจ๊กให้กินหน่อยดิ
เออจบตอนนี้เดี๋ยวสั่งให้ เออนั่นแหละเออยิง สวย
คุณแกะกล่องพวกนี้ไปทำไมหรอ
ไอของพวกนี้เนี่ยผมจะเอาให้คุณยายให้อยู่หน้าหมู่บ้านนะ
ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันโชคดีมากเลยที่ได้แต่งงานกับเขา งั้นเดี๋ยวฉันช่วย
เอ้ยไม่ต้องมันสกปรกผมทำเอง
ไม่เป็นไรฉันช่วยได้
แอร์ต้องรีบตัดสินใจกับเทนแล้วนะเรื่องมีลูก เพราะยังไงพ่อยังช่วยเลี้ยงได้
แต่หนูยังไม่พร้อมอะค่ะพ่อ
ลูกไม่อยากมีลูกเนี่ยแต่เทนเขาอาจจะอยากมีก็ได้นะ ลูกอย่าเห็นแก่ตัวสิ ตอนนี้ลูกยังสาวอะฟื้นฟูได้เร็ว
พ่อครับ ผมว่าเรื่องมีลูกเนี่ย พ่อลองถามแอร์เขาก่อนไหม แล้วอีกอย่างเนี่ยเราเพิ่งแต่งงานกันยังไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลย
นี่คืออะไรแม่
แม่เสียเงินไปตั้ง5,000เพื่อไปซื้อยาตัวนี้มารับรองแอร์ท้องแน่นอน พอถึงตอนนั้นนะพ่อก็ไม่ต้องเสียค่าสินสอด
แม่แต่ ทำอย่างนี้มันไม่ดีมั้ง
ลูกจะรู้อะไรเชื่อแม่เนี่ยเดี๋ยวเอายานี้ไปให้แอร์กินกินวันละ1 ครั้งต้องกินให้ครบ1 เดือนนะ
ยานี่มันจะช่วยให้แอร์ท้องไหม
ช่วยได้ แม่ทำมาหลายคนหลายรอบแล้ว
โอเค ถ้าอย่างนั้นพ่อไม่ยุ่งละ พ่อไปนะ
กลับบ้านดีนะคะ เทน แอร์ขอบคุณนะที่เทนเข้าใจแอร์
ไม่เป็นไรครับ
ต่อไปนี้ เทนต้องดูแลแอร์ไปตลอดชีวิตเลยนะ ถ้าคุณได้แต่งงานกับผู้ชายดีๆคุณจะเจอความสุขที่แท้จริง